ประกาศงดรายการ เดอะช็อค ชีวิตล่าสุดป๋อง ซูบลงเยอะมาก เรียกได้ว่าสำหรับป๋อง กพลทองพลับ หรือที่รู้จักกันดี ป๋องเดอะช็อค กับการจัดรายการวิทยุและรายการเกี่ยวกับเรื่องหลอนมาอย่างยาวนาน เปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการ Lady Plaza ถึงเรื่องราวสุขภาพของตนเอง เคยผอมมากจนคิดว่าตัวเองเป็นเอดส์ เรื่องชีวิตในวงการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนส่วนใหญ่ชอบไม่เคารพพี่ เราต้องปล่อยความเป็นตัวของตัวเองออกมา เราไม่อยากให้น้องๆมาเกรงหรือมีกำแพงปิดกั้น แต่พอตอนเลิกแสดงเด็กๆก็ยกมือไหว้เรา เคยโกรธใครบ้างไหม เราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว โกรธใครสุดๆไหม ก็มีนิดๆหน่อยๆ ไม่มีโกรธใครสุดๆ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง โชคดีมีเบาหวาน เห็นเขานิยมกันเราก็เลยนิยมเป็นบ้าง เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆแล้ว เป็นมาจากกรรมพันธุ์ ตอนที่เป็นทีแรกอยู่กับแฟนเก่า เวลาเราเข้าห้องน้ำ มีมดมาตอมที่ปัสสาวะ และเริ่มเจ็บขัดที่ตรงนั้น และช่วงนั้นก็มีเรื่องของเอดส์ เราก็กลัวไปหมดเพราะเราผอมมาก คิดว่าตัวเองเป็นเอดส์ไหม เสียวเหมือนกันตอนนั้น และในยุคนั้นเราก็ไม่ได้ป้องกัน ใช้ชีวิตเต็มที่ พ่อพาเราไปโรงพยาบาลไปตรวจเลือด ผลออกมาไม่ได้เป็นเอดส์แต่เป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้น สามร้อย และเริ่มคุมน้ำตาลตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ พูดถึงเรื่องธรรมะ พี่ป๋องเข้าใจเรื่องนี้มากจากการทำรายการหลอน คือเมื่อก่อนเราเรียนคริสต์ แต่บ้านเรานับถือพุทธ และเราก็มีเพื่อนอิสลามด้วย แล้วมาทำรายการหลอนทำให้เรารู้สึกเรื่องการตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เราเองก็เป็นมนุษย์ที่มีทั้งขาวและดำปะปนกันไป แต่ขอให้สิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี จัดรายการ เดอะช็อค มากี่ปี จัดมาทั้งหมด สามสิบ ปีแล้ว สี่ทุ่มถึงตีสาม จันทร์ถึงศุกร์ สามารถฟังได้ผ่าน channel YouTube The Shock ถามจริงๆว่ากลัวความหลอนไหม ถึงแม้จะผ่านมา สามสิบ ปี เราก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ ชอบฟังเรื่องแบบนี้ ได้ข่าวว่าชอบเที่ยวกลางคืน เมื่อก่อนชอบเที่ยวกลางคืน เที่ยวหมด เล้าผับบาร์คาราโอเกะ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยได้เที่ยวแล้ว และล่าสุด ป๋อง กพลได้เขียนข้อความแจ้งเรื่องการหยุดออกอากาศรายการ เดอะช็อค ทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง มีเนื้อหาว่า จะประกาศ เนื่องจากทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง ตอนนี้มีการเปลี่ยนผู้ถือสัมปทานรายใหม่ และตอนนี้ทางรายการ เดอะช็อค ยังไม่สามารถทราบได้ว่าใครคือผู้ถือสัมปทาน ทางรายการจึงอยากจะประกาศว่า ณ เวลานี้เราจะงดออกอากาศรายการทางภาควิทยุไว้ชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด แฟนรายการ เดอะช็อค สามารถติดตามรับฟังรายการได้ทางช่องทางออนไลน์ นั่นก็คือ YouTube The Shock